สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง ต่องวดพ่อช่างคมนะคะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพ่อสังคมให้วิ่งหนึ่งกับสองนะคะมาสี่สองนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าพ่อสังคมจับคู่ให้บ่ถูกนะคะงวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อนะคะว่าพ่อสังคมจะได้แนวทางให้ตัวใดจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ มารับชมรับฟังไปน้ำกันกับแม่หมูค่ะ
บ่ถือแต่เฮียน
แม่นหยังเสียงจมอีหยังพอสังคมบัดนี้
บ่ถือแต่เฮียนเนี่ย
อะไรก็
บ่ถือแต่เฮียน
บ่ถึกแต่เฮียน
เออมันซื้อเลขบ่เป็น
โอ้ผู้ใดล่ะ
ฮะ
ผู้ใดล่ะบ่ถึกแต่เฮียน
เฮียนนั่นแหล้วมันซื้อเลขบ่เป็นบ่ถือ
โอ้โห
บ่แม่นเอาอือ
เฮียนไผเฮียนพ่อสร้างนี่บ่
เฮียนเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ
จังไดคือว่าจังสั่น
มันว่าบ่ถือแต่เฮียนนี่
โอ้ย เว้าบ่เข้าใจ อ่าพ่อสร้างคมเพิ่นเฮ็ดอีหยังพุ่น
เอาเลขมันถือคักถือแน่หลาย
เลขอีกแล้วเขาเลย หาข้าพสังคมให้เพิ่น
ของสร้างเส
ต่อนางล่างก่อนนะคะ
ของสร้างเสกับแม่นอยู่เนาะสร้างเนาะของสร้างไฟ สี่หกสี่สี่สองโตพี่น้องนี่อ่าอันนี้บอกไปคิดได้รถ
สี่สอง
สี่สองนะสังคมเออ
พอสังคมก็ถือเลขเตดิ งวดบางนึงอันเข่าคักเนาะเก้าสามเนาะ งวดบางนึงเก้าสามมาออกงวดนี้เนาะ
ซื้อแล้วอยู่สอง
แม่นบ่
โอ้
สวัสดีค่ะ
คือตัวไหน
สวัสดีครับ
สามหกหกสามอ่ะ
สามหกหรือสามเก้า
สามเก้าเออสามเก้าเนี่ยเอ้ยลืมบ่
เพิ่นถือ
เออ
เหลือสองหมื่น
อ่ะสวัสดีครับสังคมนะครับผมได้เครื่องดื่มมาให้ที่งานสร้างเป็น
ครับสวัสดีครับ โอ้คือสิหมานเนาะ
ได้สามตัวได้โตดสร้าง
เจ๊
คือบ้านเลขที่
อยู่ดี
อ่า
เจ้าของ
อยู่ดีก็บ่ถือแต่แต่เฮียนมันซื้อเลขบ่เป็น
มึงเนี่ยเสียดายเนาะงวดก้อนนี่แหม
แต่ละของเก่าแต่งวดเก่า
ดีครับ
พี่งวดเก่าอันนี้งวดวันที่สิบอันนี้แหมเก้าสามนี่แหม
เจ๊
โอ้ยเนาะ
เนาะโอ้
มาออกย้อนหลัง
ย
นี่ท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับเก้าสามตรงๆอันนี้ของงวด งวดอ่า
สิบหกพฤษภา
สิบหกนะครับสิบหกพฤษภาเก้าสามตรงๆผันงวดวันที่หนึ่งมิถุนาผันเด่นสองอยู่มีแต่สองหาสองหกสองเจ็ด
อ่ะ
สองสี่สี่สองคือเบาแหละสั่ง
ไปใส่สองสี่
บ่มักซีเด้
<laughs>
อ่าเอา
ไหม
เอานี่ครับไอ้ครับเข่าตัว
เอา
วิ่ง
อืม
เขาวิ่งสองอยู่เนาะสร้างเนาะ เขาตัวเด่นอยู่ครับท่านผู้ชมแตะวาเลขติดเสียดายเลขติดห้าหกเจ็ดเลขติดบ่มีซี
ครับ
นะครับผม อ่า เป็นจังใดงวด เป็นจังใด
อะไรครับ
งวดนี่
เอาแม่นหยังเนาะบาทเนี่ย
อ๋อ ว่าเด็กก็เฮ็ดไปแล้วครับ
อ่า เฮ็ดไปแล้วเอาให้เขียนต้องเขียน
เขียนให้
เอาเอาดึงอันนี้ออกนะครับสั่ง ดึงออกเลยครับดึงออกเลยครับสั่ง
บ่ได้ยาก เก็บ
ฝันดีปะสั่งฝันไป
บ่บ่ครับ
ท่านได้ฝัน
ย่างครับงวดนี้เม็ด
อืม ท่านผู้ชมเอาสร้างหันมาพีสร้าง หันหน้ามาพีตัวหันมาพีเออ
เอาอย่าหันข้างใส่หันหน้ามา
เออ จะได้
<laughs>
ไอ้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำ
ครับเดี๋ยวโชว์
<laughs> อ่า วิ่งสี่กับห้าเด่นสี่กับห้าได้ท่านผู้ชมงวดนี่ นะครับถ้าผู้ใดบ่มักตัวที่สร้างจับคู่ให้นี่หาตัวมาติดเหล็กเหล็กเด่นเนาะสร้างเนาะ
ครับ ครับ
มาติดเหล็กวิ่งของสร้าง
งวดก่อนผมก็ยังบอกอยู่นี่เด้
อ่า
ถ้าบ่มักที่ผมจับหามาใส่เลยหนึ่งกับสอง
สร้าง เก้าสามขึ้นมาเตะหลังคักแต่เนาะโอ้ย
จังว่านี่ล่ะบ่ถือตั้งแต่เฮียนยังวะ
เออ เออ
พอสังคมล่มทวนเลย
เลขติดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์
ครับ
ห้าศูนย์อีกแล้วห้าศูนย์มาแท้แล้วงวดนี้สร้าง
อืม
สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
เต็มเบิดตาเลย
อ่า สี่เก้าเขียนตัวใหญ่ๆแหละพอใหญ่ไม่ใหญ่เพิ่นยังเห็นชัดเนี่ย วันที่ วันที่ใส่เอา
ครับเดี๋ยวสีแดงเนาะ
สีแดงใส่เพิ่นครับ
อืม
แปดห้าหนึ่งสามตัวป๊าดโถ
โอ้ อืม
เต็มแม็กไปเลย
อืมเป็นแม็กไปเลยสร้างเพิ่นว่า
เพราะว่าบ่ได้เปลี่ยนแปลงเนี่ย
อืม อ่า
บ่ได้เพิ่ม
มันจะสิย่ำแม่นบ่พ่อ
อืม
แต่เตรียมความฝันนี่แหละครับ
จ้ะ
อ่า สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดนะครับ อืม ขีดไอ้นี่ให้นะครับปุ๊บอ่าเน้นไปเลยอ่า
ขีดอยู่บ่ บ่ขีดครับ
บ่ครับบ่อ่าตัวเน้น
ขีด
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง เน้นหลักสี่งวดนี่
ครับ
โอ้คือบ่เน้นหาศูนย์เบาเถาเนาะงวดนี่สั่ง
เน้นเบิดทุกตัวแล้วครับแต่ว่าเน้นมักแห้งอัน มักแห้งนะ
เอาสร้างหันมาพี่สร้าง
มักซี่
อ่า
เจ้าหันมาพี่เอาขึ้นมาพี่เออเออเรื่องว่าเห็น
ครับ
เอามันคือมืดเถอะละเนาะอืม อืมเอาพี่น้องนี่เบิ้งเหนียว
เอาขึ้นมากกับมักสี่ศูนย์กับห้าศูนย์นี่แหละ
ครับ เอาแต่ว่าคือไปเน้นพี่คือหาศูนย์คือบ่ได้เน้น
ก็ลักซีได้ครับต้องเน้นต้องเน้นให้ลักซีเบิด
หลักสี่ เด่นหลักสี่ก็คือเน้นหลักสี่
ครับ
สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เก้า
ครับ
แต่ว่าโตมักนี่ยังมักเอหาศูนย์ยืนมาสั่ง
ครับมักลักศูนย์เลย
อ่า อืมเอ้าหันมาผีจะสั่งบ่ค่อยแจ้ง
เนี่ย
เอา
เออนี่
อ่า
เออ
ยับหาเอา
ยังเห็นไอ้
อ่า
นี่แน่เออ อันนั้นพี่สร้างบาทนี่
ปาดเสาคือมีแต่เลขแท้พุ่นน่ะ
เออ
<laughs>
เออบ่ท่านได้ฝันติสั่ง
ยังครับ
อืมอืม
เพราะว่าในบ้านเขาเจ้าก็มาถามก็ต้องลงเขียนใส่ไว้
เออ
โอ
ลงให้เพิ่นเบิ่งเลย
้
ครับ
อ่า
ให้เพิ่นไปคัดซื้อเอา
มักตัวใดล่ะงวดนี้มักตัวใดล่ะสั่งอืม
ค่ะ
ผมมักสี่ศูนย์กับห้าศูนย์
มักสี่สิบกับห้าสิบก่อนเนี่ย
ครับ
ถ้าจองลอตเตอรี่ก็คือจองสี่สิบกับห้าสิบ
ครับ
เอาท่านผู้ชมไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เด้อ
แต่ว่าที่เอาตัวกลับมันเนี่ยบ่เอาตัวตรงดิเอาศูนย์สี่เอาศูนย์ห้า
สี่สิบนี่จะเอาศูนย์สี่
ครับ
ห้าสิบนี่จะเอาศูนย์ห้า
ครับ
อ่าท่านผู้ชม
บ่เอาตรงจังซี่นะ
สั่งเพิ่นว่าเพิ่นจะจองตัวกลับเพิ่นว่าเพิ่นมักตัวกลับเอาล่ะคือบ่เขียนตัวกลับให้ เอฟ ซี เพิ่นเลย
เอาก็กลับอยู่แล้ว
อ่า
อืม
กลับตัวด้วย
กลับตัวด้วย
ครับ
ค่ะ
อืม
เอาสามตัวเป็นหยังคือมักแปดหาหนึ่งค่ะ
มันมันตรงนี้เด้
อ่าขีดให้แน่สามตัวนี้เด่นบ่
อ๋อ
เด่นคือกันครับ
อ่าผู้ใดมักสามตัวแปดหาหนึ่งสร้างไฟไปได้มาแต่ใส่เก้าสามคือบ่บอกในมือนั้นมาหา
โอ้ยเพิ่นก็
เออสร้างเส
ใหญ่ผู้ปานหยังคือกัน
เพิ่นก็ยายให้กันติ
ครับ
แหทีให้กันติ
หนูสงสัยว่าเพิ่นเอาอยู่เสานี่ล่ะ
<laughs>
แม่นบ่พ่อสร้าง
แม่น
นี่อยู่เสานี่มันมีเก้าสามนี่
บ่หมอดูเพิ่นก็บอกแม่นบอกอื่นไปก็มันก็บ่ถูกแต่ผู้เจ้าของบ้านก็ถือคือเก่าว่าซั่น
อ่า
โอ้
โอ
อ่า
ติอืมดวงของเพิ่นพี่น้องโชค
เออ้ บอก
หมอดูทางใดอยากไปหาเด้เนาะ
ของเพิ่น
อยู่
หมอดูนี่
รถหน้าพุ่นล่ะ
เออ
โอ้หมอดูแล้วนะ
อืม
อืม
ดวงเพิ่นดวงเพิ่น
อยู่นำกัน
อืม
แต่หมอดูก็บ่ถูกดอก
เออ เออ
ค่ะ
พุทธนี่บ่สิบวงสรวงอีก
บ่ล่ะคันท่านน่ะ
โอ้ยจุดอีกจุดอีก
เดี๋ยวใกล้ๆจะมาถามถามเพิ่นคือเก่าอยู่พี่น้องนะครับเพราะว่าดวงเพิ่นดี
ว่าเออ บ่ เลขเลขมันสิออกตัวเก่าตัวนั้นคันงวดนี้บ่ออกเดือนงวดต่อมามันสิออกจังซั่นนะ
อื
โอ้จ้ะพ่อ
ม
ก็สิก็สิขึ้นมามาบางตัวเก่านี่ล่ะ
ครับ
สี่หกสี่นี่ล่ะแต่ว่าก็นั่นเอา
อืม เลขเพิ่นพันสี่สองตัวเนาะ
อืมเพราะว่างวดที่แล้วมันเก้าเก้าสาม
<laughs> สี่สอง พันออกแล้วตีได้ได้ตีแม่น
มันมันบ่ออกบ่ล่ะ
แม่น
เออแม่นค่ะพ่อ
ก็เลยไล่ซื้อตัวเก่า
อ่า
อืม
นี่นะ
อืม
นำซื้อตัวเก่า
อ่า
ร้อยเสื้อผู้เดียวเลย
เออ
เอา
โอ้หนูนึกว่าพ่อมาเอาอยู่แต่เสานี้นี่มีแต่เลขนี่อ้างหลังอยู่
งวดนี้นะท่าน เอาเลขเด่นได้พี่น้องได้ผู้ใดมักเลขเด่นเลขวิ่งครับสี่กับห้านะครับอ่าเดินดีนะสังเนาะ
ครับ
งวดที่แล้วนี่กะงวดเก้านะกะมะงวดนั่นแปดกับเก้าเด่นเก้ามาเก้า
ครับผม
อ่าพันจับให้เก้าสามเก้าสองเก้าสี่ออกเก้าศูนย์อ่างวด
อ่า
งวดที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
เด่นหนึ่งรองสอง
ครับ
สองหาสองหกสองเจ็ดมาสี่สอง
ครับ
อืมเอางวดนี้สี่กับห้าท่านผู้ชมสี่กับห้านะครับเลขติดเก้าเลขติดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเก้าสามตัวช่างคมบอก แปดห้าหนึ่งอีกสูตรป่ะครับคือตรงกับตัวนี้สั่ง
ครับกับสูตรสูตรตัวนี้แหละครับ
อืมอืม
โอ้ยสูตรตัวนี้แหละครับ
อืม
ปาดใบไอใบนี่ไหม
พี่พี่ อ่ะมันจะไงเลย
ของแท้เนาะ
ตัวนี้แต่ตัวนี้น้อยตัวนี้ใหญ่แท้แน่นอน
เออ
เอา
เนี่ยเนี่ย
เออ
งวดนี้ของแท้
เออ
ต้องเป็นลังกระดาษปูน
เพราะว่าหาลังบ่ได้
หาลังบ่ได้มักมักมักนี่สังคมมักศูนย์สี่
ครับศูนย์สี่กับศูนย์ห้า
ศูนย์สี่กับศูนย์ห้า
ครับ
อืม
ตัวตัวตัวมักดีเลย
ครับอืม
เพราะว่าตัวสั่งลอตเตอรี่แหละ
จองลอตเตอรี่ไว้แล้วอ่าแต่ว่าที่ให้นี่ให้สี่ศูนย์
ครับมักตัวกลับมัน
สี่ศูนย์ห้าศูนย์ สี่หนึ่งหาหนึ่งสี่เก้าหาเก้าแต่ว่าช่างคมเน้นเน้นขึ้นหลักสี่แต่ว่าช่างคมมักคือมักสี่ศูนย์กับห้าศูนย์แต่มามักตกกลับมักศูนย์สี่กับศูนย์ห้า
ครับ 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 ครับผม
อืม
เพราะว่าผมกลับเบิดตัวอยู่แล้วแต่ผมมัน
กลับกลับตัวด้วยนะสั่งเนาะ
ผมเล่นนะ
ค่ะ
อ่าไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เมื่อวานฝนตกมาสั่งอยู่นี่
ตกไม่แห้งนะครับ
ตกไปแห้งบ่
ครับ
อืมป้าดเบิ่งท้องฟ้าสั่งพี่น้องเบิ่งมืดไม่อีกแล้ว
เอาค่ะคุณผู้ชมค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะพระช่างคมนะคะ
แต่มือเทปูนตก
วิ่งสี่กับห้านะคะเป็นชุดบนล่างนะคะ
เอ้า รถติดลมมันเนี่ย
เอ็ดครับ
เลขติดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะพอช่างคมจับคู่ให้
ติดบ่ นี่ท่านผู้ชมบนฟ้าเขารถจอดที่นั่น
สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้านะคะ เน้นที่หลักสี่นะคะคุณผู้ชม
ติดลมบ่
เน้นที่ศูนย์สี่ สี่หนึ่ง สี่เก้านะคะสามตัวแปดห้าหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
มาอีกแล้วพี่น้องเดินทางแต่ละมือนี่
เห็นว่า
ค่ะแคปหน้าจอตามนี้ค่ะ
เดียวว่าเขาว่าเลขเบ้าเถาที่เขาเออ
อ่า อืม
<laughs>
อ่า
นะอาจารย์ผมเสียดายผม
อ่า
ผมผมตีนี่ซื้อๆคันผมตีตามฝันนี่สามตัวตรงๆเป๊ะเลยผู้เฒ่าอุ้ม
ผมยังบอกเลยมาเที่ยว
เดินนาหาเก้าถอยหลังสามเนาะเอาหาไว้นาเอาสามไว้ท้ายเอาเก้าไว้กลางกับหาเก้าสามผมมันไปเอานาเอานาไว้หาสามเลยเอาเก้าหาสาม
ครับ อ่า ครับ
โอ้ยคันเอานาไว้ทั้งนาเลยหาเก้าสามตรงๆพี่น้อง
ผมครับ
นะครับ
ไปคัดเอาตัวตัวไหนวะเอาเก่าหนึ่งวะเก่าสามมามักนะ
อืม อืม อืมแต่ว่าพันกับของพันไปมักอ่าเก้าศูนย์หลายหาเก้าศูนย์
เก่าศูนย์ผมมันว่า
พ่อ แต่หนูยังขัดเอาแต่หาสามเนาะว่ายัง
โอ้ย ไม่ได้หรอกมันดัง
เอาสั่งย้ำนะมักตัวใดงวดเนี่ย
ค่ะ
แต่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยครับตัวมักผมแต่อยู่ในผมว่านี่ขีด
อ่า อ่า
ว่ามีปากกา
อ่า
มาแล้วก็ขีดเลย
มาแล้วก็ขีดเลย
เป็นน้อยเป็นน้อย
เออ
เพราะว่าหมูเพิ่นมาก
อ่า อ่า
กินก๋วยเตี๋ยวหมูเพิ่นถามดู
เน้นหลักซีนะครับแต่ว่าตัวสังคมมักก็คือศูนย์สี่กับศูนย์ห้ามักตัวกลับอ่าสังคมมักศูนย์สี่กับศูนย์ห้าอุ้ยแผ่นกระดาษนะเออคุณนะ
เดี๋ยวผมไปหาลังมาใส่มาที่
แต่ว่าสร้างท่านได้ฝันเต้
ย่างครับ
ยังท่านได้ฝันบ่ฝันเอานะครับเดี๋ยวจังมาหาสร้างคนอีกรอบคุณละ
ครับผม
หาเพิ่นฝันดีนะสร้างเนาะเอาขอบคุณสังคมครับผม
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อสร้าง
พี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มักชุดที่สังคมจับคู่กับหามาใส่ซีกับหามาสร้างเนาะ
ครับผม
อ่าเพราะว่าเลขเด่นเพิ่นนี่เดินดีเอา
ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ